สวัสดีครับ เมฆ จุติครับผม วันนี้นะครับผมมาด้วยเรื่องเนื้อแกะคือตอนเด็กๆเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้นำเนื้อแกะมาจากต่างประเทศให้ผมได้ลองชิมครั้งแรกในชีวิต ผมกินแล้วปุ๊บผมรู้สึกว่าเอ้ย ไอเนื้อสิ่งนี้มันคืออะไรแล้วผมรู้สึกว่ามันอร่อยมาก แล้วผม โอเคได้ยินเรื่องราวต่างๆ นานามาตอนโตมาก็ว่าเนื้อแกะมันทำยากนะ มันมีกลิ่นสาบต่างๆ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากกินขึ้นคู่กับเนื้อแกะนั่นคือรีซอตโต้ครับผมครั้งแรกที่ผมได้กินรีซอตโต้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมรู้ความรู้สึกก็คือเหมือนข้าวต้มเปียกๆมันดูแย่ๆแต่พอกินแล้วปุ๊บมันมีความ al dente มันมีความแบบอร่อยมากกว่านั้นในตัวเหมือนข้าวที่ซึมน้ำซุปน้ำซอสอะไรไปก็ได้ และจะออกมาเป็นรสชาตินั้น ผมก็เลยฝึกทำเองครับผมจนกระทั่งทำสำเร็จตอนแรกก็จะมีเละแล้วก็เละน้อยลง ทุกวันนี้ก็เละน้อยลงมากๆ แต่อยากกินริซอตโต้ที่มีซอสความเป็นไทยครับ นั่นก็คือขมวดออกมากลายเป็นริซอตโต้ซอสไทยเนื้อแกะ แล้ววันนี้นะครับก็ผมมีความคาดหวังครับว่าเชฟทั้งสองคนจะสามารถทำเสร็จให้ผมได้รับประทานได้ภายใน 1 ชั่วโมงครับผมไม่ได้เก็บกดอะไรมาก่อนเลยนะครับไม่เคยเก็บกดกับเวลา 1 ชั่วโมงวันนี้มาด้วยความรัก happy และก็คาดหวังพร้อมกินครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันสวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้ โหวันนี้นี่พี่ผมพร้อมมากพร้อมลุย
โอ้ โหพร้อมลุยเลยเหรอ
พร้อมลุย
โอ้โห
สมองปลอดโปร่งพร้อมที่จะคิดเมนูพิชิตฝันได้แล้วครับ
ปลอดโปร่ง โอ้เห็นเขาเป็นเชฟขั้นเทพแบบเนี้ย เมนูพิชิตฝันของดาราหลายๆคนก็ทำเชฟผมมึนไปหลายเมนูเหมือนกันนะ
โอ้โหมึนมากพี่อยากกินนี่ผสมนู่นอยากกินนู่นผสมนี่โอ้โห
เนาะ นี่ไงทุกคนจึงต้องเอาใจช่วยว่าจะเป็นอย่างไรเราต้องมาตามดูนะจะมีเทปไหนทำไม่ได้ ต้องลุ้นนะ เอาละครับเราอยู่กันที่ครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวนะครับ
วันนี้พี่เชิญใครมากระซิบก็ได้กระซิบ
ครับ
ให้ผมดีใจก่อนที่จะออกหน้าออกตาให้คุณผู้ชมเห็น
ผมไม่ต้องกระซิบดีกว่าเพราะวันนี้เชฟต้องผิดหวังแน่
ทำไมครับ
<laughs> ชายหนุ่มแน่นอน ดูเขายิ้ม
ไม่กดดันเลยครับผมอันนี้ไม่กดดันเลย
ดูเขายิ้มมันเหมือนแย่ๆยังไงไม่รู้อ่ะคุณได้กลิ่นเชฟหรือได้กลิ่นแกะ
อ่า ดีครับผม
ไม่จุติโอ้โห
เขาก็พ่อครัวคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
งั้นต้องตามดูว่าเมฆจะมาด้วยเมนูพิชิตฝันอะไรครับเอาละครับได้เวลาแล้วครับที่พบกับแขกรับเชิญประจำรายการมาดูกันว่าพ่อหนุ่มเมฆมาด้วยเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับ
ครับ สเต็กก็ได้นะง่ายๆอ่ะ
ก็ต้องถามเขาสิไปพบกับคุณเมฆจุติเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับเมฆ โอ้โหมาเป็นหนุ่มหล่อตัวสูงเลยเชฟ
อ๋อใช่
คุณพูดไว้เมื่อกี้คุณท้าทายเชฟผมน่าดู
ครับ ครับ
อะไรของคุณ
ต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับเนื้อแกะครับผมหลายๆคนน่ะอาจจะแบบได้กลิ่นปุ๊บรู้สึกว่าเอ้ยมันเหม็นสาบใช่ไหมครับแล้ววันนี้ผมอยากให้เชฟแบบช่วยทำยังไงก็ได้ครับให้กลิ่นสาบที่หลายๆคนรู้สึกเกลียดเนี่ยกลายเป็นกลิ่นที่เขารู้สึกแบบรักขึ้นมาได้
ใช่
นะ
ครับ
คุณกำลังอยากจะให้ผู้ชมทางบ้านรักเนื้อแกะเหมือนคุณ
ใช่ครับผม
ดูเขายิ้ม
ไม่กดดันเลยครับผมอันนี้ไม่กดดันเลย
ดูเขายิ้มมันเหมือนแย่ๆยังไงไม่รู้อ่ะงั้นฟังเขาพูดหน่อย
ครับ
ต้องเกริ่นก่อนเลยครับเมื่อต้นปีนี้ผมได้ เป็น Lambassador
เฮ้ย
เลยได้มีโอกาสไป ที่ฟาร์มที่ออสเตรเลีย
โอ้ไปถึงถิ่น
นะครับ ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์เพื่อต้องการที่จะไปให้แบบว่าไปรู้ลึกนะครับแกะนะครับเขาก็จะมีแบบว่าแกะเป็นพันธุ์เขาเลยที่แบบว่ามีกลิ่นน้อย
อ๋อแล้ววันนี้นะครับจะเป็นแกะนี้ป่ะ
เป็นครับผม <laughs> แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นส่วนซี่โครงซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น rack
หมายความว่าเนื้อส่วนนี้คุณจะทำให้คนดูรักการกินแกะ
ครับ ใช่
เขาไม่ได้มาแค่โจทย์ข้อเดียว
ครับ
คุณมีข้ออื่นใช่ไหม
มีครับผม
คุณต้องอยากให้เขาทำได้อีกนะ
เหมือนข้อแรกเนี่ยจะดูเข้าทางเชฟมากนะครับเพราะฉะนั้นแกะวันนี้จะต้องมาเจอกับแกงไทยครับเชฟขอแกงไทยที่แบบไม่ธรรมดาครับ
นี่ไล่ไปเลยเดี๋ยวผมก็อยากถ้ามีหมอนก็จะลงเอาหมอนมานอน
ทำไมเชฟ
เรียกว่าเป็นนอนมาเลย ครับ
<laughs> ไม่ใช่เขา กำลังที่จะภาวนาว่า บอกว่าถ้าเป็นไทยเนี่ยมันก็จะได้กลบกลิ่นแกะอีกได้เยอะไม่ใช่
ไม่เขาขอแบบเซอร์ไพรส์
ครับ
ครับ
แต่มันต้องเติมไปด้วยว่าเอาแบบที่ไม่คาดคิดว่าจะทำแกงไทยแบบนี้ได้ป่ะ
ใช่
โห
ครับ
ถ้าบอกว่าเป็นแกงไทยนี่ยังโอเคแต่บอกว่าไม่คาดคิดนี่
นั่นต้องอย่างนั้นเฮ้ยเปลี่ยนท่าทีเลยอ่ะ
สะดุดละสะดุดละขอกักไว้ก่อนนะ
เซอร์ไพรส์จริง
เพราะว่ามันแบบไม่คาดคิดนี่มันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เขาทำเลยเหอะ
ๆครับ
เพราะว่ามันใช้เวลานาน
ผมก็ว่างั้นเหมือนกัน
เพราะอะไรเดี๋ยวทำไม่ทัน
เราต้องทำตัวเหมือนเราไม่รู้ว่าข้อ3มันทำงาน ยุคนี้แล้วเรา real ๆได้ข้อ3ครับผมครับรีซอตโต้ครับเชฟที่แบบไม่ธรรมดาครับ
ครับ
ซึ่งใช้เวลานานอยู่แล้ว
เขาเพิ่งทำได้ด้วย
ครับ
อย่างหนึ่งเนี่ยรีซอตโต้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน
ครับ ครับผม
ถ้าข้าวไม่พองนะครับข้างในเป็นไตแข็งกินไม่อร่อยครับผม
ตกลงจะรับคำท้าไหมอ่ะภายในชั่วโมงและจะได้ทั้ง3ข้อที่เขาขอมาด้วย
ครับ
วันนี้เราได้เห็นแน่
ได้เห็นแน่ถ้าพี่จะให้ 2เทปก็ได้
คุณว่ายังไง
ค่าตัวรับไปเลย2เทป
โอเคครับเดี๋ยวหั่นสัก4เทปแล้วกันนะครับผม ตอนสัก4วัน
เอาละสิ เมื่อตัวตึงในเรื่องเนื้อแกะอย่างเมฆจุติ จะเจอการขิงกลับของเชฟเอียนในฐานะเป็น Lamb Ambassador ว่าเรื่องแกะก็เป็นตัวตึงไม่แพ้กัน ฉะนั้นทำให้น่าลุ้นจริงๆว่าเชฟเอียนจะใช้เทคนิคและวิธีการอะไรมาจัดการกับโจทย์พิชิตฝันในแต่ละข้อ ทั้งการกำจัดกลิ่นสาบของเนื้อแกะทั้งการขอแกงไทยในรูปแบบที่ไม่คาดคิดว่าจะทำในรูปแบบนี้ได้ รวมถึงการเนรมิตข้าวรีซอตโต้ในแบบสัญชาติไทย ฉะนั้นเรามาตามลุ้นกันว่าทั้งหมดเราจะได้เห็นหน้าตาของเนื้อแกะจานใหม่นี้ได้ว้าวสุดๆอย่างไร พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามทั้งหมดช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
และตอนนี้ทั้งเชฟเอียนและพี่แซกก็พร้อมแล้วที่จะไปลงครัว เพื่อแก้โจทย์พิชิตฝันให้กับเมฆจุติกับเมนูที่มีความหลากหลาย ทั้งซี่โครงแกะ ทั้งแกงไทย ทั้งรีซอตโต้ที่จะสอดแทรกในแต่ละโจทย์ ดังนี้ ข้อที่ 1 ขอท้าให้เชฟเอียนในฐานะ Lamb Ambassador ให้กำจัดกลิ่นสาบของเนื้อแกะ ให้คนที่เกลียดกลิ่นกลับมาหลงรักเนื้อแกะตลอดกาล ข้อที่ 2 เนรมิตเนื้อแกะให้มาเจอกับแกงไทยที่ไม่คาดคิดว่าแกงไทยจะทำในรูปแบบนี้ก็ได้เหรอ ข้อที่ 3 รังสรรค์ข้าวรีซอตโต้ที่จะสอดแทรกกับเนื้อแกะให้มีความเป็นไทยและน่าหลงไหลอย่างน่าอัศจรรย์ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปจับตาดูว่าเชฟเอียนจะมีเทคนิคในการกำจัดกลิ่นสาบของเนื้อแกะให้มีกลิ่นที่หอมอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ
มาเริ่มแต่งเนื้อกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็เราก็จะเอาพังผืดตัวนี้ออก
คือส่วนขาวๆนี่คือ
มันด้วยครับผมแล้วก็พังผืดด้วยครับผม
มันแล้วก็ ผังผืดที่มันจะเหนียว
ใช่ครับ
คุณชอบเนื้อแกะมากๆเนี่ยเคยเห็นขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ไหม
ครับ ไม่เคยเห็นละเอียดขนาดนี้เลยครับผม
เดี๋ยว
ครับ
ทำไมมันเริ่มต้นก็ใช้ทอสใช้ไฟเลยครับ
เพราะตัวนี้นะครับไปคลุกเขาเนี่ย ถ้าสมมุติเราคว่ำลงเนี่ย ความร้อนเนี่ยมีแต่ความร้อนไอ
อ่าฮะ
ที่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จะไม่เกรียม
อ๋อเพราะตรงนี้จะไม่โดนกระทะ
ใช่จะไม่โดนกระทะใช่ครับผม ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็
เอาจริงอยากให้ทุกคนทางบ้านได้กลิ่นตอนนี้มากแค่ burn ด้วย torch เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบหอมมาก
ครับเดี๋ยวให้ช่วยดึงใบให้ผมหน่อยนะแล้วก็ยังเก็บก้านไปอยู่นะครับ
ได้ครับ
นะครับตอนนี้กำลังเตรียม กระเทียมนะครับ ใบไทม์โรสแมรี่นะครับ
ครับ
โหแต่กลิ่นเครื่องเทศมาถึงตรงนี้แล้วครับ
ครับนี่ครับใบไทม์นะครับ เราได้ ซี่โครงแกะเรียบร้อยแล้วเราพักไว้ก่อนครับผมเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นชีสซอสนะครับเริ่มต้นด้วยเนยนะครับเล็กน้อย
ทำอะไรครับ
แป้งสาลีอเนกประสงค์ ครับแล้วก็ผสมให้เขาเข้าด้วยกัน ละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะค่อยๆเติมนมเข้าไปครับ
อ๋อ
ใส่เกลือนิดเล็กน้อยนะครับผมก็จะใส่ ชีสเข้าไปนะครับมอสซาเรลล่าชีส ตอนนี้นะครับเราได้ชีสซอสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะพักไว้และขั้นตอนต่อไปนะครับทำแกงคั่วใต้ครับ
คั่วใต้
ครับ
เราจะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ ตามด้วยพริกแกงใต้นะครับกะปิเคยโอเคเราคั่ว
ครับ
พริกแกงของเรานะครับให้หอมหลังจากนั้นจะใส่กะทิเข้าไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติแกงคั่วใต้ของเรานะครับพี่แซคขอซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับสำหรับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเนี่ยอยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า 40 ปีเลยนะครับผลิตจากหอยนางรมแท้กลิ่นหอมรสชาติอร่อยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะผัดทอดต้มย่างนึ่งมีตราฮาลาลรับรองให้พี่น้องอิสลามทานได้เลยนะครับแล้วก็เชฟเอียนนำมาเพิ่มความเค็มกลมกล่อมให้กับน้ำแกงคั่วใต้ที่กำลังเห็นอยู่นี้ครับ
ปรุงด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะครับตาลมะพร้าวครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดแครงรสชาติสัมผัสแบบกรอบๆครับ
ครับ
แล้วก็จะใส่ หน่อเลี้ยงนะครับ
ครับ
นี่ครับตอนนี้แกงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพักไว้ก่อนผมก็จะแบ่งซี่โครง3ส่วนเพื่อต้องการที่จะเอาเข้าไปในกระทะของเรา
ครับ
น้ำมันเล็กน้อยในกระทะครับ
ว้าเนี่ยเสียงสวรรค์
เราก็จะใส่โรสแมรี่เข้าไปนะครับดับกลิ่นอีกเหมือนเดิม
แกะมันไม่ได้กินมีเดียมแร
กินได้ครับผมจริงๆก็เป็น pink เราจะเรียกเป็น
หรอครับ
pink นะครับ
ตอนนี้กลิ่นก็แรงนะครับ ตอนที่เจ๊กำลังเสียเนี่ยแต่กลิ่นที่แรงคือกลิ่นที่หอมมาก
อ๋อเหรอครับคุณได้กลิ่นเชฟหรือได้กลิ่นแกะ
อ่า ดีครับผมกลิ่นแรงแรงกว่าแกะไม่ใช่
ว้า
โอ้โห
ว
ผมก็จะเพิ่มของสดอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับ herb สดโรสแมรี่ไทม์นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำริซอตโต้กันอย่างแรกเลยนะครับกระทะร้อนใส่น้ำมัน นะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยเราก็จะคั่วข้าวก่อน นะครับข้าวตัวนี้เป็นข้าว short grain นะครับผมใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับเพื่อต้องการที่จะให้แบบคุณผู้ชมจะได้หาใช้ได้ง่ายด้วยนะครับ
อ๋อ
เราจะใส่หอมใหญ่นะครับแล้วก็กระเทียม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่ไทม์ลงไปนะครับในริซอตโต้กัน ให้มันมีแบบรสชาติแบบดั้งเดิม พริกไทยเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับผมจะพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็มาดูแกะของเรานะครับ
ครับ โอ้
สีสัน
สวยแบบขั้นสุด
เรามาพักเขาไว้ก่อน กลับมาที่แกงครับ นะครับที่ทำชีสซอสไว้เพื่อความข้นนะครับของแกง
โอ้
เอาชีส
ผสมได้เลยครับ
ซอสใส่ไปในแกงคั่วใต้
ครับผม ใช่
โอ้ ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ
นี่กำลังจะบอกว่าคุณกำลังจะฉีกไอเดียแกงไทยไปแบบไม่คาดคิดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ กลับมาที่ข้าวครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะนำแกงคั่วใต้ที่มีชีสซอสผสมอยู่ในนี้นะครับใส่ลงไปในริซอตโต้ของเรา
ครับ
มันยังจะเป็นรีซอตโต้อยู่ไหมเชฟ
เป็นครับผม
ครับ
ผมเพิ่งรู้นะว่าเราสามารถเอาไปใส่แกงทีหลังได้
ได้ครับผม combine เขานะครับหรือว่าผสมเขาเนี่ยให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็มีความมันแต่วันนี้เราจะใส่เนยเล็กน้อย
ครับ
วันนี้ก็จะคนให้เข้ากัน
แล้วรีซอตโต้ของคุณก็จะมีจิตวิญญาณความเป็นไทยด้วยประการชนี้
ใช่ครับผม
สุดยอด
โอเค พักไว้ที่ผมใส่เห็ดแครงนะครับลงไปในแกงเนี่ยแล้วผมเหลือไว้เนี่ยเพื่อต้องการที่จะแบบเพิ่มรสชาติสัมผัสอีกสำหรับจานนี้ครับขอแป้งทอดกรอบครับพี่แซค
แป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ
ทอดพอกรอบนะครับ นะครับหลังจากที่ผมทอดเห็ดแครงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทอดไทม์มาไว้หน่อยหนึ่งครับมาใส่ลงในเห็ดตัวนี้ อยากจะให้ เมฆนะครับช่วยคนในนี้ให้แบบเฉียวเข้าด้วยกันครับผม โอเคหลังจากนั้นเราจะมาจัดจานกัน
อ๋อจัดจาน
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับในแต่ละองค์ประกอบ ทั้งส่วนของการจัดการกับกลิ่นสาบซี่โครงแกะ ทั้งส่วนของชีสซอสที่นำไปผสมกับแกงคั่วใต้และข้าวรีซอตโต้รวมถึงเห็ดแครงชุบแป้งทอดกรอบ ฉะนั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ แล้วจะกลับมาดูการประกอบร่างซี่โครงแกะจานใหม่ ที่มีแกงคั่วใต้ในรูปแบบรีซอตโต้ผสมผสานจะเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ซึ่งทุกองค์ประกอบเชฟเอียนก็ได้จัดการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งส่วนของซี่โครงแกะ ทั้งส่วนของข้าวรีซอตโต้ที่ผสมแกงคั่วใต้ พร้อมชีสซอส รวมถึงเห็ดแครงชุบแป้งทอดกรอบ ฉะนั้นไปจับตาดูว่าการประกอบร่างจานซี่โครงแกะที่เป็นรสชาติแกงคั่วใต้ผสมชีสซอส และข้าวรีซอตโต้ในโฉมใหม่เชฟเอียนจะ create ออกมาได้ตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ไปติดตามกันเลยครับ
ให้เมฆเทใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเอาข้าวริซอตโต้ลงไปก่อนเลยครับอีกได้เลยครับหมดเลยครับโอเคหมดได้เลยโอเคพอดีเลย นะครับเพื่อต้องการที่จะให้กระจายออกนะครับ โอเค
สวยหรู
นี่นะครับสวยไหมครับ
ครับโอ้โหสวยมาก
อ๋อที่บอกว่าพิงค์อะเหรอ
ผมก็เอามาคลุกกับเศษที่ ผมมา
อืม
วางไว้อยู่บนถาด
อ่าโอ้โห
โอ้โห
ไทม์
นี่เมนูอะไรนี่
นี่คือศิลปะที่ผมไม่เคยมีเลย และก็มีนี่ตกแต่งเพิ่มเติม
อ่า
แว่นแก้วนะครับ
เห็นของจริงคือสุดยอดจริงๆสุดแบบ
อือหือ
สุดอะสำหรับคนเลิฟแกะนะครับผม
อ่า
จานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทางรายการ
อ่า
The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่ารีซอตโต้ไร้แรงกับเนื้อแกะหอมหอ
เมนูพิชิตฝันของเมฆจุติครับ
ม
และนี่ก็คือเมนูรีซอตโต้ร้อยแรงกับเนื้อแกะหอมหอมโดยที่ข้าวรีซอตโต้จะมีรสชาติและสีสันของแกงคั่วใต้ที่ผสมผสานชีสซอสลงไป เนื้อแกงมีความ creamy เนื้อข้าวมีความสุกแบบ al dente ส่วนซี่โครงแกะก็ได้กลิ่นเครื่องเทศหอมๆของใบไทม์และโรสแมรี่ ตัวซี่โครงแกะมีความสุกแบบที่เรียกว่า pink ตามที่เชฟเอียนเกริ่นไว้ เสิร์ฟเคียงให้กินตัดรสชาติด้วยเห็ดแครงชุบแป้งทอดกรอบ ตกแต่งสีสันด้วยดอกไม้กินได้ ซึ่งรสชาติในแต่ละส่วนจะสามารถพิชิตฝันเมฆจุติได้หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
ได้เวลาของเมฆแล้วครับเชฟมาเขารอมานานแล้วล่ะผมว่า
ครับ รอนานมากครับ
ก็ผมบอกได้เลยว่าวันนี้ทุกคน อิจฉาเมฆมากๆ
งั้นดูว่าจะอิจฉาเขาหรือไม่อย่างไรเชิญเลยครับเมฆ
ครับผมกินแบบการเข้าถึงจริงๆชิ้นนี้เลย
ไปก่อน เนื้อแกะเลยนะ
ตอนนี้นะครับจะชิมรีซอตโต้ที่มีการผสมผสานของแกงคั่วใต้และก็ชีสซอสรวมด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีเห็ดแครงกรอบด้วยครับ
อ่า อ่า อ่า
ในข้าวมีความแบบเหมือนเรากินแกงคั่วใต้แบบเพียวๆเลยครับต่อไปนะครับลองชิมเนื้อแกะกับข้าวครับ
อ่า อ่า
ผมไม่บอกนะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ว่า
เมฆ
ครับ
ภาพรวมเป็นยังไงเมื่อคุณได้ชิมละ
โหภาพรวมบอกเลยภาพรวมดูดีครับกลิ่นหอมแกะ
อ่า
ไม่มีกลิ่นคาวแต่เปลี่ยนเป็นกลิ่นหอมมาก
อ่า อ่า
ข้อ 2แกงไทยเข้มข้น
อ่า
มีถึงแม้มีการผสมผสานกับตัวชีสซอสเข้าไปแต่ว่าเข้มข้นแบบเข้มข้นมากครับ
อ่า
แล้วก็ริซอตโต้ อร่อยเข้ากับทุกอย่างครับตัวเห็ดแครงที่เชฟเอาไปทอดมันทำให้มี
อ่า อ่า
texture แตกต่างของทุกองค์ประกอบกินเข้าไปปุ๊บทุกอย่างคือ
อืม
perfect มาก the best ทุกอย่างมันกลมกล่อมไปหมดเลยมีความอูมามิที่สุดครับ
อ่า โอ้โหฟังดูงี้เหมือนเขาจะพูดอวยเชฟอยู่นะแต่ถ้าไล่เป็นข้อเนี่ยเราไม่รู้นะว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรข้อที่หนึ่งคุณขอมาว่าเปลี่ยนเนื้อแกะที่คนเคยเกลียดให้กลับมาตกหลุมรักแบบคุณข้อนี้เป็นไงครับ
ครับ ครับ ผ่านครับ
ผ่านนะครับ
ผ่านครับ
ข้อที่ 2 คุณบอกว่าขอฉีกไอเดียแกงไทยให้มีรสเซอร์ไพรส์แบบไม่คาดคิด
ครับ ครับ ครับ
ว่าไงข้อนี้
เอาจริงแกงไทยตอนแรกอ่ะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอมีการใส่ตัวชีสซอสเข้าไปของเชฟปุ๊บเนี่ยแล้วมันมีความกลมกล่อมเนี่ยพูดได้เลยว่าแบบเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์มากครับผม
ครับ
งั้นข้อนี้
เพราะฉะนั้น ผ่านครับ
ผ่านอีกข้อหนึ่ง
อ๋อเหลืออีกข้อเหลืออีกข้อเหลืออีกข้อ
อีกข้อหนึ่งคุณขอรีซอตโต้ให้มีวิญญาณความเป็นไทยข้อนี้เป็นไงครับ
ครับผม ครับ ครับ วิญญาณความเป็นไทยเนี่ยมากับตัวแกงไทยเมื่อกี้แบบแทบจะแบบเตะเสยเลยครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผ่านครับ
ผ่านครับสามผ่านเลย โอ้ และผมเห็นจานนี้แล้ว
ครับ
มันสมกับที่เขาคุยตอนแรกไง
ที่สุดครับ
เขาเป็น brand ambassador
ครับ
นะไปผ่านมากี่สนามมีประสบการณ์มากแล้วคุณน่ะมาโจทย์ข้อนี้โอ้โหผมว่าคุณมาสุดยอดเจอของจริงเข้าให้เลย
ตรงพอดีเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับต่อไปนี้นะครับใครนึกถึงแกะนะครับให้นึกถึงเชฟเอียนครับผม
วันนี้ขอบคุณเมฆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการขอบคุณเรื่องราวของเมฆนะครับที่มาทำให้คุณผู้ชมหลาย
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ๆ ท่านได้เห็นมุมมองใหม่ ๆ กับการกินแกะและเขาเป็นแกะ lover เขาก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านได้
อือหือ
love แบบนี้บ้างและนี่คือความสุขความสนุกสนานและเมนูจานใหม่ในครัว The Big Kitchen นะครับเรามาตามกันต่อในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูอะไรให้เชฟเอียนผมพิชิตฝันครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเมฆต่อ
ไอ้
ของคุณ
ดูดีมาก
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
วันนี้นะครับใครที่ได้ดูเมนูที่สุดจะยั่วน้ำลายของเมฆเสร็จแล้วนะครับผมอยากดูเทปต่อไปนะครับก็กด subscribe ไปที่สถานีรักโลกตรงนี้ได้เลยครับ